ใช่ใช่ใช่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เร็ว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 ร้อนร้อนร้อน
ที่รัก งานนี้ถ้าผมได้ทำอีกหน่อยเราสองคนก็ไม่ต้องมาลำบากแบบนี้แล้วนะ
จ้าสามีของฉันอะทำได้อยู่แล้ว
ไปเราเข้าไปกันเถอะ
สวัสดีค่ะพี่เหมียว
สวัสดีครับ
อ้าวครีมมาแล้วเหรอเชิญนั่งก่อนสิ
อ่ะ
คนนี้คือ
อ๋อคนนี้คือแฟนของน้องเองค่ะคือแบบนี้ค่ะพี่เหมียวคือว่าน้องอยากจะฝากแฟนน้องเข้าทำงานกับพี่สักคนนึงค่ะได้ไหมคะพี่เหมียว
ได้สิครีมทำไมจะไม่ได้ล่ะครีมกับพี่ก็รู้จักกันมานานได้สิ
อืมพี่เหมียวอ่ะใจดีแบบนี้ตลอดเลย
งั้นเริ่มงานพรุ่งนี้กันเลยไหมล่ะ
จริงนะคะพี่เหมียวอืมขอบคุณมากนะคะพี่เหมียว งั้นหนูกับแฟนหนูขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
พรุ่งนี้เจอกันนะ
ค่ะ
ครับผม ที่รักวันนี้ต้องขอบคุณที่รักมากเลยนะ ที่แนะนำงานนี้ให้พี่ทำ
นี่คุณพูดบ้าอะไรเนี่ยเราเป็นแฟนกันนะ
จ้า มายุ่งอะไรกับโทรศัพท์กูเนี่ยฮะ เช็นนุ่งเช็นดินั่นแหละทำจริงวะ มึงเป็นแค่เมียกูไม่ใช่แม่กู
แล้วคุณล่ะไปคุยอะไรกับผู้หญิงในเฟซเยอะแยะฮะ
ทำไม มันก็แค่เพื่อนร่วมงานมึงจะอะไรนักกันหนาวะฮะ
เพื่อนร่วมงานอะไรของคุณใช้แต่คำว่าที่รักที่รักที่รักอย่างเดียวอะ
มึงก็ไม่ดูสภาพตัวมึงก่อนเนาะ อ้วนก็อ้วน ดำก็ดำสมก็สม กูคบกับมึงอ่ะก็บุญแค่ไหนแล้ว ถ้ามึงยังไม่ได้จบอีกนะ กูเลิกกับมึงแน่ จำไว้
โอเคพี่ ถ้าพี่จะฝืนใจสักขนาดเนี้ย งั้นเราก็เลิกกันเถอะ ถ้าพี่เลิกรักหนูแล้วอ่ะหนูก็ไม่รู้จะอยู่กับพี่ไปเพื่ออะไร
ดี กูรอคำนี้มานานแล้ว กูให้เวลามึง เก็บข้าวของของมึงใส่ว่าออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวครับพี่ สัญญาที่เราร่วมหุ้นด้วยกันอ่ะพี่ใกล้หมดแล้วนะพี่ รบกวนพี่ช่วยเซ็นให้ผมหน่อยนะครับ
1 ปีทำไมผ่านไปเร็วขนาดนี้เนี่ย ได้ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันแล้วค่อยมาเซ็นนะ
ได้เลยครับพี่ คืนนี้ดื่มกันให้เต็มที่เลยนะครับพี่ เพราะนานแล้วที่เราไม่ได้สังสรรค์ด้วยกัน เจอกันร้านเดิมนะพี่
ไม่ไปละร้านเหล้ามาเจอกันที่บ้านพี่ดีกว่า เออ อย่าลืมพาแฟนแกมาด้วยล่ะ
คุยธุรกิจที่บ้านพี่ ผมว่ามันไม่ค่อยสะดวกนะพี่ ไหนจะรู้พี่อีกอาจจะรบกวนเราคุยธุรกิจก็ได้นะ คิมกับผมอะเลิกกันมานานแล้วพี่
เอ้าเลิกกันแล้วเหรอ พี่เห็นเราสองคนก็รักกันดีอยู่ไม่ใช่เหรอ
นั่นมาเมื่อก่อนครับพี่ ตอนนี้ระดับผมอะกับมันต่างกันเยอะพี่ ช่วงนี้ผมคบแต่ผู้หญิงรวยๆนะครับพี่ ดูแฟนผมดิ จนก็จนอ้วนก็อ้วน ดำก็ดำ ไม่เหมาะกับผมหรอกพี่ เอาพี่ พี่จะรีบไปไหนอะ
กินข้าวกับลูก
สัญญาของเราสองคนยังไม่ได้เซ็นเลยนะพี่
สัญญามึงกับกูเหรอ จบกันเพียงเท่านี้ ตั้งแต่วันนี้มึงอย่าติดต่อมาหากูอีก
ทำไมพี่ พี่แย่ๆหน่อยสิงานกับครอบครัวมันต่างกันนะพี่
ทำไมงานเหรอ คนที่ทนทุกข์ลำบากมากับมึง มึงยังทิ้งเขาได้ลงคอ
ธุรกิจกับครอบครัว พี่อย่าเอามาปนกันได้ไหมพี่ มันคนละเรื่องเลยนะพี่
คนแบบมึงกินบนเรือนขี้บนหลังคา ขนาดคู่ทุกข์คู่ยากมึง มึงยังทิ้งเขาได้ลงคอ แล้วกูจะกล้าเสี่ยงทำธุรกิจกับมึงได้ยังไง ความยุติธรรมก็ไม่มี
ความยุติธรรมอะไรของพี่อีก
มึงลองคิดดูดีๆเมียมึงอยู่กับมึงตั้งแต่มึงไม่มีอะไร จนตอนนี้มึงมีทั้งเงิน ทั้งงาน และอนาคตที่ดี ไม่ใช่เพราะเมียมึงเหรอฮะ ไหนอะความยุติธรรมของมึงอะมึงก็รู้ดีอยู่แก่ใจในสิ่งที่มึงทำกับเมียมึง ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คนอย่างมึงไม่มีวันเจริญหรอก นี่มันแค่จุดเริ่มต้น